สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูอาร์มจะมาเฉลย แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เรื่องเวลาที่ครูได้มอบหมายให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดครับ หน้าแรกหน้าที่ สามสิบเก้า เรื่องการอ่านปฏิทิน ข้อที่หนึ่ง ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินของปีพศอะไร ตอบพศอะไรครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ต่อมาในข้อที่สอง วันที่ สิบสอง ตุลาคม ตรงกับวันอะไร เดือนตุลาคมอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ เดือนตุลาคม วันที่ สิบ สิบสอง ครับ ตรงกับวันอะไรเอ่ย วันอะไรครับ วัน วันเสาร์ครับ ครับ ต่อมาในข้อที่สาม เดือนกุมภาพันธ์มีกี่วัน เดือนกุมภาพันธ์อยู่ไหนครับ ถูกต้องครับ อยู่ตรงนี้ เดือนกุมภาพันธ์มีกี่วันครับ กี่วันเอ่ย อ่า ยี่สิบแปดวันครับ ต่อมาในข้อที่สี่ เดือนพฤษภาคม มีวันจันทร์กี่วันครับ พฤษภาคมอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เดือนพฤษภาคม มีวันจันทร์กี่วัน วันจันทร์อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ วันจันทร์ มีกี่วันครับ สี่วัน ถูกต้องครับ ต่อมาในข้อที่ห้า วันสิ้นปีในปฏิทินนี้ตรงกับวันอะไร วันสิ้นปี วันไหนครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ ตรงกับวันอะไรเอ่ย ถูกต้องครับ วันอังคาร ต่อมาในหน้า สี่สิบ เติมคำตอบข้อที่หนึ่ง เดือนแรกของปีคือเดือนอะไรครับ เดือนแรกของปี นี่ไง เดือนอะไรครับ เดือนมกราคมครับ ต่อมาข้อที่สอง เดือนที่สิบเอ็ดคือเดือนอะไรครับ เดือนที่สิบเอ็ดคือเดือนพฤศจิกายนครับ และมีกี่วันครับ สามสิบวันครับ ต่อมาในข้อที่สาม เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไร เดือนสุดท้ายครับ นี่นั่นเอง เดือนอะไรเอ่ย เดือนธันวาคมครับ ต่อมาในข้อที่สี่ เดือนพฤศจิกายน เขียนเป็นอักษรย่อได้อย่างไร พฤศจิกายนครับ เป็นอักษรย่อได้ว่า พจุด ย จุดครับ ต่อมาในข้อที่ห้า ทจุด คจุด เป็นอักษรย่อของเดือนอะไรเอ่ย ถูกต้องครับ เดือนธันวาคมครับ ต่อมาในข้อที่หก เดือนเมษายน เป็นเดือนที่เท่าไหร่ และมีกี่วันครับ เมษายนอยู่ไหนนะ นี่ไง เดือนที่เท่าไหร่ครับ เดือนที่สี่ครับ อยู่ในเดือนที่ เดือนที่สี่ และมีกี่วัน กี่วันครับ ถูกต้องครับ สามสิบวัน ต่อมาในข้อที่เจ็ด เดือนพฤษภาคม อยู่ระหว่างเดือนอะไรกับเดือนอะไรครับ พฤษภาคมอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่เดือนพฤษภาคมอยู่ระหว่างเดือน เมษายนครับ กับเดือนอะไรครับ มิถุนายนครับ ต่อมาในข้อที่แปด เดือนที่อยู่ระหว่างเดือน มีนาคม กับเดือนพฤษภาคม คือเดือนอะไรครับ มีนา กับพฤษภา อยู่ระหว่างเดือน อยู่ระหว่างเดือนมีนากับพฤษภาคือเดือน ครับ เมษายนครับ ต่อมาในข้อที่เก้าครับ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ มีกี่วันครับ ยนต์ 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 ลงท้ายด้วยยนต์มีกี่วันครับ ถูกต้องครับ สามสิบ วัน และข้อที่สิบ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม ลงท้ายด้วยคมนะครับ มีกี่วันครับ สามสิบเอ็ด วันถูกต้องครับ ต่อมา หน้าที่ สี่สิบเอ็ด ครับ เติมชื่อเดือน อักษรย่อ จำนวนวัน และลำดับที่ของเดือนในตารางครับ ชื่อเดือน มีนาคม อักษรย่อว่ายังไงครับ มี คอจุดครับ จำนวนวันมี สามสิบเอ็ด วัน ลำดับที่ของเดือนคือเดือนที่เท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ เดือนที่ สาม ครับ ต่อมา เดือนอะไรนะ มีอักษรย่อว่า ตอจุด คอจุด เดือนอะไรครับ เดือน ตุลาคมครับ และมีกี่วันนะ ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันนะครับ สามสิบเอ็ด วันครับ และเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่นะ เดือนที่ สิบ ถูกต้องครับ ต่อมา ชื่อเดือนมกราคม อักษรย่อว่ายังไงครับ มจุด คจุด ถูกต้องครับ ลงท้ายด้วยคมอีกแล้วมีกี่วันครับ สามสิบเอ็ด วันครับ ลำดับเดือนก็คือลำดับที่หนึ่งเลย เดือนมกราคม ต่อมาเดือนอะไรนะ มีอักษรอักษรย่อว่า ทจุด คจุด ธันวาคม ถูกต้องครับ มีจำนวนวัน สามสิบเอ็ด วัน ลำดับที่ของเดือน ลำดับที่เท่าไหร่ครับ สิบ สิบอะไรเอ่ย สิบสอง ครับ ต่อมา ชื่อเดือนเมษายน อักษรย่อว่ายังไงครับ นี่ไง ครับ เมจุดยอจุด หรือเมษายนครับ จำนวนวันลงท้ายด้วยยนมีกี่วันครับ สามสิบ วันครับ ลำดับที่ของเดือนก็คือลำดับที่สี่ ต่อมาเดือนอะไรนะ มีอักษรย่อว่า พอจุดคอจุด เดือนอะไรเอ่ย ถูกต้องครับ พฤษภาคม มีจำนวนวันทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด วัน ลำดับที่ของเดือนคือเดือนอะไรครับ ถูกต้องครับ ต่อจากเดือนเมษาเลยก็คือเดือนที่ ห้า ต่อมากุมภาพันธ์ อักษรย่อว่ายังไงครับ เก่งมากครับ กอไก่จุด พอพานจุด กุมภาพันธ์นะครับ มีจำนวนวันกี่วันเอ่ย อ่า เดือนนี้พิเศษกว่าเดือนไหนๆเลยก็คือ จะมีจำนวนวันกี่วันเอ่ย ยี่สิบ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วันครับ ลำดับที่ของเดือนก็คือ ลำดับที่สอง ถูกต้อง ต่อมา เดือนอะไรเอ่ย อักษรย่อว่ากจุดยอจุด เดือนอะไรนะ กันยายนครับ มีจำนวนวันทั้งสิ้น สามสิบ วัน ลำดับที่ของเดือน อยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะ ลำดับที่ เก้า ครับ ต่อมาเดือนกรกฎาคม อักษรย่อว่ายังไงครับ ถูกต้องครับ กจุด คจุด ถูกต้องครับ ลงท้ายด้วยคม มีทั้งหมดกี่วันครับ สามสิบเอ็ด วันครับ และลำดับที่ของเดือน อยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ลำดับที่ เจ็ด ครับ ต่อมาเดือนอะไรนะ ใช้อักษรย่อว่า มิจุดยอจุด ก็คือมิยอ เดือนอะไรเอ่ย มิ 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 มิถุนายนครับ ลงท้ายด้วยยน มีกี่วันครับ กี่วันเอ่ย ถูกต้องครับ สามสิบ วันครับ ลำดับที่ของเดือนก็คือลำดับที่ หก ต่อมาเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคม อักษรย่อว่ายังไงครับ สจุด คจุดครับ ลงท้ายด้วยคม มีจำนวนวันกี่วันครับ ถูกต้องครับ สามสิบเอ็ด วัน เป็นลำดับที่ แปด ครับ และเดือนอะไรนะครับ มีอักษรย่อว่า พจุดยอจุด อะไรเอ่ย พฤศอะไรครับ พฤศจิกายนครับ ลงท้ายด้วยยนก็จะมีจำนวนวัน สามสิบ วัน ลำดับที่ของเดือนเดือนที่เท่าไหร่เอ่ย ลำดับที่ อ่า ถูกต้องครับ ลำดับที่ สิบเอ็ด ครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่หน้า สี่สิบสอง ต่อมาเรามาต่อกันที่หน้า สี่สิบสอง ครับ การอ่านปฏิทิน สอง อ่า ให้เรียนสังเกตดูนะครับ การอ่านปฏิทิน สอง การอ่านปฏิทิน สอง จากปฏิทินให้นักเรียนเติมคำตอบ นักเรียนดูนะครับ เติมคำตอบปฏิทินอันนี้คือปฏิทินเดือนอะไรครับ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องครับ เดือนธันวาคมครับ เดือนธันวาคมครับ ต่อมามาดูคำถามข้อที่หนึ่ง ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินของเดือนอะไร โอ้ยตรงกับที่เราตอบเมื่อกี้เลย นั่นก็คือเดือนธันวาคมครับ ต่อมาในข้อที่สอง เดือนนี้มีกี่วัน โจทย์ถามว่าเดือนนี้มีกี่วัน มีกี่วันครับนักเรียน เก่งมากครับ มี สามสิบเอ็ด วันครับ เยี่ยมมากเลย ต่อมาในข้อที่สามครับ วันที่สิบ ตรงกับวันสำคัญอะไร วันที่สิบ ตรงกับวันสำคัญอะไร วันที่สิบ ธันวาคม ตรงกับวันสำคัญอะไรครับ มีใครรู้ อ่า วันสำคัญวันนั้นก็คือ วัน วันรัฐธรรมนูญครับ อ่า ต่อมาข้อที่สี่ เดือนนี้ เดือนนี้นะครับ มีวันพุธทั้งหมดกี่วันครับ มีวันพุธทั้งหมดกี่วัน ตรงไหนเอ่ยวันพุธ วันพุธนั่นก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมครับ วันพุธมีทั้งหมดกี่วันครับ มีวันที่สี่ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบแปด และวันที่ยี่สิบห้าครับ รวมทั้งสิ้นทั้งหมดกี่วันเอ่ย ถูกต้องครับ สี่วันนั่นเอง แล้วตรงกับวันที่เท่าไหร่บ้าง อ้าว เมื่อกี้ตรงกับที่คุณครูถามเลย ตรงกับวันที่ ตรงกับวันที่สี่ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบแปด แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าครับ ต่อมาข้อที่ห้า โจทย์ถามว่าวันเสาร์แรกของเดือน ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันเสาร์ครับ ตรงไหนเอ่ยวันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์ นี่ครับ วันเสาร์ แล้ววันเสาร์แรกของเดือน ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ นั่นแน่ ถูกต้องครับ ตรงกับวันที่เจ็ดนั่นเอง ตรงกับวันที่เจ็ดครับ ต่อมาในข้อที่หก วันที่สอง ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันอะไร อ๋อ เดือนอะไรนะ เดือนมกราคม มกราคมนะครับ มกราคม ตรงกับวันอะไร แต่ปฏิทินที่โจทย์ให้มาคือเดือนธันวาคม แต่ นักเรียนรู้ใช่ไหมครับว่าเดือนต่อจากเดือนธันวาคม คือเดือนอะไรครับ ต่อจากเดือนธันวาคมนั่นก็คือเดือน มกราคมถูกต้องแล้วครับ ดังนั้น วันที่สองมกราคมตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ อ่า ให้นักเรียนดูนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะตรงกับวัน อังคาร ดังนั้นต่อจากสามสิบเอ็ดต้องขึ้นเดือนใหม่ใช่ไหมครับ นั่นก็คือเดือนมกราคม วันที่หนึ่งก็จะตรงกับวัน พุธ ถูกต้องครับ ตรงกับวันพุธ วันที่สอง ก็จะตรงกับวัน เยี่ยมมาก ตรงกับวันพฤหัสบดีครับ เก่งมากครับนักเรียน ต่อมาเราจะมาต่อกันที่ หน้า สี่สิบสาม ครับ สร้าง ปฏิทินหนึ่งเดือนต่อจากเดือนที่กำหนดให้ ต่อจากเดือนที่กำหนดให้นะครับ ต่อจากเดือนที่กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้คือเดือนอะไรครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แสดงว่าเดือนที่ต่อจากเดือนพฤษภาคมคือเดือนอะไรครับ อ่า หนึ่งเดือนมกราคม สองเดือนกุมภาพันธ์ สามเดือนมีนาคม สี่เดือนเมษายน ห้าเดือนพฤษภาคม ห้าแล้วก็ต้องอะไรครับ หกใช่ไหมครับ หกเดือนอะไรเอ่ย มิถุนายนครับ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องครับ ดังนั้น อ่า ให้นักเรียนสังเกตนะครับ เดือนพฤษภาคม วันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด นั่นคือวัน ศุกร์ครับ ดังนั้น ต่อมาก็ต้องเริ่มวันที่หนึ่งถูกต้องไหมครับ ก็ต้องเป็นวันเสาร์ ดังนั้น อ่า คือวันที่หนึ่ง ครับ ต่อมาวันที่สองเป็นวันอาทิตย์ วันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า สิบห้าแล้ว สิบ หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ้าว เดือนนี้ เดือนนี้ลงท้ายด้วยคำว่าอะไรครับ ลงท้ายด้วยคำว่า ยน ถ้าลงท้ายด้วยคำว่ายนแสดงว่า เดือนนี้จะมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันครับ ถูกต้องครับ จะมีแค่ สามสิบ วันนะครับ สามสิบเอ็ด ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดือนที่มีจำนวนวัน สามสิบเอ็ด วัน คือเดือนที่จะต้องลงท้ายด้วยคำว่า คม ถูกต้องครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ การสร้างปฏิทิน ต่อมาเรามาดูหน้า สี่สิบสี่ ต่อครับ อ่า หน้า สี่สิบสี่ คำสั่งบอกว่าใช้ปฏิทิน ปีปัจจุบัน ปีปัจจุบัน สำรวจว่าวันสำคัญต่างๆที่กำหนดให้ตรงกับวันที่และเดือนอะไร อ่า ปฏิทินปีปัจจุบันนั่นก็คือปฏิทินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ เท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกต้องนะครับ อ่า อันนี้ครูได้เขียนมาให้นักเรียนดูแล้ว ระบุมาให้นักเรียนแล้วว่า ถ้านักเรียนไปดูปฏิทินที่บ้านตนเอง นักเรียนก็จะเห็นว่าวันขึ้นปีใหม่ คือวันที่หนึ่งมกราคมนี้ วันที่หนึ่งเดือนมกราคมนะครับ จะตรงกับวันศุกร์ อ่า และก็มีวันสำคัญอีกหนึ่งวัน สำคัญมากๆ ของนักเรียน นั่นก็คือวันอะไรครับ นี่เลย วันอะไรเอ่ย วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันอะไรครับ วันเสาร์ วันเสาร์ที่ เก้า เดือนมกราคมครับ อ่า อ่า ต่อมาคือวันปิยมหาราช ตรงกับวันอะไรครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมครับ ต่อมาวันแรงงาน ตรงกับวันอะไรครับ วันเสาร์ที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมครับ ต่อมา ต่อมาวันรัฐธรรมนูญ วันรัฐธรรมนูญครับ ตรงกับวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ สิบ เดือนธันวาคมครับ ต่อมาเป็นวันที่นักเรียนชอบอีกหนึ่งวัน นั่นก็คือวัน วันอะไรเอ่ย วันสงกรานต์ครับ ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ สิบสาม เดือนเมษายนครับ ต่อมาวันวิสาขบูชา อ่า ตรงกับวันพุธครับที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม วันพืชมงคล ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ เดือนพฤษภาคมครับ วันลอยกระทง อ่า จะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนครับ และวันสิ้นปี วันสิ้นปีนะครับ จะตรงกับวัน วันอะไรครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมครับ